ก็ใกล้จะได้เวลาทำงานอีกแล้วนะครับ ตอด แต่ตอนไม่ถือคันนะครับ ตอดเพราะมันผึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปทำแคตตาฟิล่านะครับรถแทรกเตอร์ D5 นะครับ แคตตาฟิล่า D5H ที่รักนะครับ ต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับต้องใส่จะแห้วนะครับวันนี้ คู่แพ้ ไม่ตายเสมอไป แต่โตระวังข้างหน้าครับปล่อยนะครับตัวนี้